นี่ก็คือข้าวปุกงาทอด โอ้โห นี่เป็นการคั่ว นี่เป็นการทำข้าวปุกงาครั้งแรกของผมนะครับ จะออกมาเป็นยังไงก็มารอติดตามกันนะครับทุกคน นี่ไม่รู้ว่าเขาจะคั่วกันประมาณไหนนะครับ แต่ผมจะคั่วให้ประมาณพอหอมขึ้นมาหน่อยๆนะครับ แค่นี้ นี่ครับทุกคน เรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาไปตำกับข้าวเหนียวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะตำให้ละเอียดพอตัวก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ค่อยผสมแล้วก็ไปตำกับข้าวเหนียวอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้พอครับ แล้วก็ตำต่อ ว้าว นี่ครับทุกคน มาทุกคน เดี๋ยวเราจะเอามาตำกับข้าวเหนียวต่อนะครับ นี่ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตำต่อในครกนี้นะครับ นี่ครับ โรยลงไปแบบนี้ก่อน นี่ให้ทั่วเลย นี่ทุกคน ทำไมมันออกมาแบบนี้ นี่เราไม่ได้นึ่งข้าวนะครับ เราใช้วิธีการหุง มันก็เลยออกมาแฉะหน่อย ทุกคน ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ โอ้โห เหนียวมากเลย ข้าวปุกงาฉบับแฉะ <laughs> เดี๋ยวผมจะทำการตักนะฮะ ตักแบ่งเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะเอาไปตากแห้ง เพื่อที่จะทำการทอดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ต้องตักเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ ทอด โอ้ย ทำไมมันไม่ลง นี่ เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนทอดนะครับทุกคน มาทุกคน หลังจากที่ตากแดดไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเอามาทอดกัน ไปดูกัน มาครับทุกคน นี่ข้าวปุกงาของเรานะฮะ เตรียมกระทะไว้เรียบร้อย น้ำมันพืชเรียบร้อย ยังเหนียวหนึบๆอยู่เลยครับ นะ โอ้ หนึ่งชิ้น อ้าว อีกสามชิ้น น่าจะเข้าที่แล้วครับทุกคน ว้าว มาครับทุกคน นี่ก็คือข้าวปุกงาทอดกับนี่ นมข้นหวานนะทุกคน มาลองชิมดูว่ามันจะอร่อยไหม นี่ดูข้างในครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับทุกคน นี่ โอ้โห โอ้โห ข้างใน <laughs> ไม่มีอะไรเลย โอ้โห มันพองขึ้นแบบเนี้ย โอ้ย ลองชิมดูนะครับทุกคน แม่ อื้อหือ อื้อหือ อร่อย นี่หวานแบบนี้ แล้วก็มีกลิ่น มีความหอมของงา งาขี้ม่อน ข้างนอกน่ะกรอบ ข้างในนี่ก็เหนียวหนึบๆ อื้อหือ เดี๋ยวลองชิมแบบเปล่าๆนะครับ ไม่ได้มีอันนี้ดู อ่ะ นี่นะครับ ดูข้างในครับ อื้อหือ เห็นไหม หอมแบบ อื้อหือ เอ้า คุณโป้ คุณลองกินดู ขนาดหมายังกินทุกคน เห็นไหมว่ามันอร่อยแค่ไหนอ่ะ อันนี้เป็นการทอดข้าวปุกงาครั้งแรกของผมนะครับ จะบอกว่ากรอบอร่อย ได้ไปอีกฟีลหนึ่งเลยทุกคน กินอีกไหม นู่นดูใกล้ๆเลย อื้อหือ ทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้กันครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคน ไป